ไม่สนหรอกว่าแม่แกจะตาย หรือลงนรกถ้าไม่ยอมจ่ายก็แล้วไป
Warning. Please, officer, I didn't mean any harm.
เด็กกำพร้าผู้น่าสงสาร
You need to come with us now.
เช้าวันนั้นจ่าสิบเอกจักริดแค่อยากจะแวะกินข้าวเช้าอย่างรวดเร็วก่อนกลับเข้าหน่วยเขาคือนายทหารเรือหนุ่มวัย 26 ปีผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรือร่างกายแข็งแรงกำยำคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตอย่างมีระเบียบวินัย และไม่ค่อยแสดงอารมณ์ใดๆ แต่เช้าวันนี้จักริดกลับนั่งนิ่งอยู่ในร้านข้าวแกงเล็กๆ ไม่ไกลจากหน่วยด้วยใบหน้าที่ดูซีดกว่าปกติสวัสดีครับทุกท่าน ที่กำลังรับชมเรื่องราวนี้ ขอให้ทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรงมีจิตใจที่เข้มแข็งและห่างไกลจากข่าวร้ายที่อาจมาเยือนอย่างกระทันหันก่อนที่เรื่องราวนี้จะเริ่มต้นขึ้น กรุณาเขียนลงในช่องแสดงความคิดเห็นว่าคุณรับชมจากจังหวัดใด ถือเป็นการผูกมิตรและอวยพร ซึ่งกันและกัน เพราะเราไม่มีทางรู้ว่าคำอธิษฐานของใครจะได้รับการตอบรับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสำหรับผู้ที่เพิ่งค้นพบช่องนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามการสนับสนุนจากทุกท่านมีความหมายอย่างยิ่ง เพื่อให้เราสามารถนำเสนอเรื่องราวที่เต็มไปด้วยบทเรียนชีวิตต่อไปสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้ว ขอให้โชคลาภเพิ่มพูนการงานราบรื่นและชีวิตเปี่ยม ด้วยความสงบสุขตลอดไปสาธุเช้าวันนั้นจักริดไม่ได้สวมเครื่องแบบเขายังคงอยู่ในชุดนอนเสื้อยืดสีน้ำตาลเข้มเก่าๆกางเกงขาสั้น และรองเท้าแตะทรงหนีบผมของเขายุ่งเหยิงเล็กน้อยเขาไม่ได้ตั้งใจจะอยู่นานเพียงแค่ต้องการกินข้าวอย่างรวดเร็ว ข้าวแกงตรงหน้ายังอุ่นๆ แต่ก่อนที่จะกินหมดโทรศัพท์ของเขาก็สั่นมีข้อความหนึ่ง เข้ามาจากเบอร์ของครอบครัวที่บ้านเกิดจักริดอ่านช้าๆเขาไม่แสดงปฏิกิริยาทันทีเพียงแค่นิ่งเงียบไม่กี่วินาทีต่อมาช้อนที่เขากำลังถืออยู่ก็ร่วงลงไปในจาน แม่เสียแล้ว ที่เมื่อเช้าตรู่ประโยคสั้นๆ ไม่มีคำอธิบายยาวๆจักริดก้มหน้าเขาไม่ได้ร้องไห้เสียงดังเพียงแค่นั่งเงียบๆจ้องมองโต๊ะไม้ตรงหน้า ในฐานะทหารเรือเขามักจะคุ้นเคยกับการเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ในฐานะลูกข่าวร้ายนั้นทำให้เขารู้สึกแน่นหน้าอกแม่ของเขาคือคนที่มักจะถามข่าวคราวของเขาบ่อยที่สุดคนที่คอยเตือนให้กินข้าวและสวดมนต์เสมอ คนที่ภาคภูมิใจโดยไม่เคยเข้าใจตำแหน่ง หรือยศถาบรรดาศักดิ์เลยเจ้าของร้านข้าวแกงสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าของจักริดจึงเดินเข้ามาใกล้ เป็นอะไรไปครับน้องชายจักริดเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยดวงตาแดงก่ำแม่ผมเสียครับลุง ไม่มีคำพูดเพิ่มเติม ไม่มีเรื่องราวเล่ายาวๆจักริดยืนขึ้นเขาไม่ได้กลับไปที่หน่วยเขาแค่อยากจะกลับบ้านให้เร็วที่สุด เมื่อเห็นสภาพของจักริดเจ้าของร้านก็รีบยื่นกุญแจมอเตอร์ไซค์ให้ทันที เอามอเตอร์ไซค์ลุงไปใช้เลยหนูกลับบ้านเถอะ แม้แต่หมวกปีกสีน้ำตาลเก่าๆที่เขามักจะสวมอยู่เป็นประจำก็ถูกยืมไปพร้อมกันจักริดรับมาโดยไม่พูดอะไรมาก เขาสตาร์ทมอเตอร์ไซค์คันนั้น ด้วยชุดลำลองไม่มีหมวกกันน็อกไม่มีเอกสารใดๆ เขาไม่ได้คิดถึงอะไรนอกจากบ้านการเดินทางครั้งนั้นดูเหมือนยาวนานเหลือเกินบนมอเตอร์ไซค์จักริดไม่พูดอะไรน้ำตาไหลช้าๆ เขาคิดถึงวัยเด็กแม่ที่คอยเฝ้ารออยู่หน้าบ้าน พ่อที่ทำงานหนักและบ้านเล็กๆ ที่อบอุ่นเสมอเมื่อเหลือระยะทางถึงบ้านเกิด ไม่ถึง1 ชั่วโมงจักริดก็ถูกตำรวจ3คนหยุดที่ริมถนนไม่มีป้ายปฏิบัติการพิเศษ ไม่มีการตรวจสอบอย่างเป็นทางการพวกเขามองจักริดตั้งแต่หัวจรดเท้า ไม่ใส่หมวกกันน็อกใบขับขี่อยู่ไหน ทะเบียนรถ บัตรประชาชนจักริดตอบตามความจริงเขาไม่ได้พกอะไรมาเลยรถคันนี้เป็นรถที่ยืมมาด้วยความสุภาพเขาพูดว่า จับผมเลยครับคุณตำรวจแต่ผมขอร้องแม่ผมเพิ่งเสียช่วยกรุณาไปส่งผมที่บ้านได้ไหมครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำมันให้ ตำรวจคนหนึ่งหัวเราะเบาๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงหยาบคาย นั่นไม่ใช่เรื่องของผม ไม่ว่าแม่แกจะตายหรือกำลังจะตายฉันไม่สนหรอกถ้าอยากพ้นก็500 บาท ถ้าไม่มอเตอร์ไซค์คันนี้เราจะยึด คำพูดนั้นทำให้จักริดนิ่งงันไม่ใช่เพราะความกลัวไม่ใช่เพราะเรื่องเงิน แต่เพราะการเสียชีวิตของแม่ถูกมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยจักริดก้มหน้าลงอีกครั้ง มือของเขากำแน่นช้าๆและนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้อย่างแท้จริงจักริดไม่ตอบทันทีเขายืนอยู่ข้างถนนด้วยศีรษะที่ก้มลงเล็กน้อยหมวกปีกเก่าๆยังคงอยู่บนหัวบังใบหน้าส่วนหนึ่งจากแสงแดดยามเช้าตรงหน้าเขาตำรวจ3คนยืนสบายๆราวกับว่าไม่มีภาระใดๆในใจเลยหนึ่งในนั้นกำลังถือสมุดบันทึกอีกคนพิงมอเตอร์ไซค์ตำรวจใบหน้าของพวกเขาเรียบเฉยบางคนถึงกับดูเบื่อหน่ายจักริดหายใจเข้าลึกๆเขารู้ว่าในสถานการณ์เช่นนี้คำพูดที่ผิดเพียงคำเดียวอาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกผมขอร้องครับคุณตำรวจเขากล่าวอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่เบาแต่ชัดเจนแม่ผมเพิ่งเสียบ้านผมอยู่ใกล้แค่นี้ไม่ถึง1 ชั่วโมงผมแค่อยากจะไปถึงบ้านเขาไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นทหารเรือเขาไม่ได้บอกตำแหน่งเขาไม่ได้บอกหน่วยงานเขากำลังพูดในฐานะลูกชายที่กำลังโศกเศร้าตำรวจคนหนึ่งมองจักริดตั้งแต่หัวจรดเท้าเสื้อยืดเก่าๆกางเกงขาสั้นรองเท้าแต่มอเตอร์ไซค์เก่าๆสายตานั้นไม่ใช่สายตาของเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายแต่เป็นสายตาของคนที่รู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าแกคิดว่าพวกเราเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือไงเขากล่าวพร้อมหัวเราะถ้าทุกคนอ้างว่าแม่เสียแล้วขอให้ไปส่งงานพวกเราจะเสร็จเมื่อไหร่ตำรวจอีกคนเสริมพอแล้วไม่ต้องพูดมาก กฎก็คือกฎจักริดพยักหน้าช้าๆครับคุณตำรวจผมไม่ปฏิเสธที่จะถูกปรับเขาหยุดชั่วครู่แล้วพูดต่อแต่ได้โปรดเถอะครับผมกำลังโศกเศร้าจริงๆคำว่าโศกเศร้าน่าจะเพียงพอที่จะทำให้ใครก็ตามลดระดับเสียงลงแต่ไม่ใช่สำหรับพวกเขาตำรวจคนหนึ่งก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นน้ำเสียงของเขาสูงขึ้นฟังนะฉันไม่สนหรอกว่าแกจะร้องไห้แม่แกจะตายหรือจะลงนรกไปเลยนั่นไม่ใช่เรื่องของฉันถ้าอยากให้เรื่องจบก็500 บาทถ้าไม่เราจะยึดมอเตอร์ไซค์ประโยคเหล่านั้นหลุดออกมาอย่างง่ายดายโดยไม่ลังเลไม่มีความเห็นอกเห็นใจใดๆจักริดรู้สึกบางสิ่งบางอย่างกระแทกเข้าที่หน้าอกไม่ใช่ความโกรธที่ปะทุขึ้นมาแต่เป็นความรู้สึกเย็นชาที่ค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วตัวแม่ของเขาถูกเรียกว่าเหมือนสิ่งของที่ไม่มีค่าอะไรเลยชั่วขณะหนึ่งจักริดเงยหน้าขึ้นดวงตาของเขามองตำรวจคนนั้นตรงๆไม่ใช่การท้าทายไม่ใช่การข่มขู่แต่เป็นสายตาของลูกชายที่เพิ่งสูญเสียแม่ไปและเพิ่งได้ยินแม่ของเขาถูกดูถูกแต่จักริดก็ก้มหน้าลงอีกครั้งเขากลืนน้ำลายเงินจำนวนนั้นผมไม่ได้พกมาครับคุณตำรวจเขากล่าวอย่างซื่อสัตย์ถ้าคุณตำรวจต้องการผมให้ได้หลังจากถึงบ้านแล้วได้โปรดไปส่งผมก่อนตำรวจคนนั้นหัวเราะสั้นๆทำไมฉันต้องเชื่อแกหน้าตาแกก็เหมือนคนไม่มีอะไรเลยตำรวจอีกคนหัวเราะตามบนถนนริมทางนั้นจักริดยืนอยู่คนเดียวไม่มีใครปกป้องไม่มีใครสนใจผู้ขับขี่บางคนขับผ่านไปมองแวบหนึ่งแล้วก็จากไปไม่มีใครหยุดในที่สุดตำรวจคนนั้นก็ยึดกุญแจมอเตอร์ไซค์จากมือของจักริดมอเตอร์ไซค์คันนี้เรายึดไว้ แกจะไปต่อไหมเดินไปเลยจักริดไม่ต่อต้านเขาไม่แย่งกุญแจคืนเขาไม่ตะโกนเขาเพียงพยักหน้าช้าๆครับคุณตำรวจคำตอบนั้นทำให้ตำรวจคนหนึ่งดูแปลกใจเล็กน้อยบางทีพวกเขาอาจคิดว่าจักริด จะอ้อนวอนหนักขึ้นหรือโกรธแต่จักริดเลือกที่จะเงียบเขาดึงหมวกปีกของเขาลงเล็กน้อยแล้วก้าวเดินจากริมถนนไปก้าวเดินของเขาหนักอึ้งไม่ใช่เพราะระยะทางแต่เพราะความรู้สึกเขากำลังเดินไปตามถนนเล็กๆริมทุ่งนาดวงอาทิตย์เริ่มสูงขึ้นเหงื่อปนน้ำตาเปียกชุ่มใบหน้าในหัวของเขามีประโยคหนึ่งย้ำคิดซ้ำไปซ้ำมาแม่แกตายแล้วฉันไม่สนหรอกประโยคนั้นฝังลึกกว่าความสูญเสียเสียอีกเดินไปไม่กี่ร้อยเมตรชายสูงวัยคนหนึ่งที่ขับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าดรีมหยุดข้างเขาเป็นอะไรไปหนุ่มเขาถามจักริดลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบสั้นๆแม่ผมเสียครับลุงผมจะกลับบ้านชายสูงวัยคนนั้นนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าขึ้นมาสิ เดี๋ยวลุงไปส่งถึงหน้าหมู่บ้านจักริดขึ้นมอเตอร์ไซค์คันนั้นพร้อมกับคำขอบคุณที่แทบจะไม่ได้ยินบนมอเตอร์ไซค์จักริดกลับมาเงียบอีกครั้งเขามองถนนเขามองทุ่งนาบ้านเล็กๆและต้นไม้ที่คุ้นเคยมากขึ้นเรื่อยๆบ้านที่แม่ของเขากำลังรออยู่ โดยไม่รู้ตัวบางสิ่งบางอย่างในตัวเขากำลังเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่การแข็งกระด้างแต่เป็นการสงบลงเพราะในเวลาเช่นนี้จักริด ตระหนักว่าไม่ใช่ทุกคนที่สมควรได้รับรู้ว่าเขาเป็นใครและการตัดสินใจที่จะเงียบในวันนั้นจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่พวกเขาคาดไม่ถึงในที่สุด ถนนหมู่บ้านก็ปรากฏขึ้นแถวบ้านเรือนเรียบง่ายต้นไม้เก่าแก่ริมถนนและเสียงไก่ ที่ดังมาจากระยะไกลจักริดรู้จักทุกซอกทุกมุมของที่แห่งนั้นเพราะเขาเติบโตมาในที่แห่งนี้แต่ครั้งนี้ไม่มีความรู้สึกคิดถึงที่อบอุ่นมีแต่ความว่างเปล่าและความกังวลที่กดทับอยู่ในอกมากขึ้นเรื่อยๆมอเตอร์ไซค์ที่เขานั่งมาจอดที่ปลายหมู่บ้านบ้านหนูไปทางนั้นใช่ไหมชายสูงวัยที่ช่วยเขาถามจักริดพยักหน้าขอบคุณมากครับลุงเขาก้าวลงเดินช้าๆทุกก้าวรู้สึกหนักอึ้งยิ่งเข้าใกล้บ้านมากเท่าไหร่เสียงผู้คนรวมตัวกันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นไม่ใช่เสียงหัวเราะไม่ใช่เสียงพูดคุยสบายๆแต่เป็นเสียงเบาๆหนักอึ้งเต็มไปด้วยความเศร้าเมื่อจักริดเห็นลานบ้านของเขาก้าวเดินของเขาก็หยุดลงรองเท้าแต่หลายคู่กระจัดกระจายอยู่มีเพื่อนบ้านบางคนนั่งเงียบๆอยู่บนระเบียงมีเต็นท์เล็กๆกางอยู่หน้าบ้านและท่ามกลางสิ่งเหล่านั้นเขาก็เห็นโลงศพจักริดยืนนิ่งงันลมหายใจของเขาติดขัดโลกดูเหมือนจะเงียบงันแม้จะมีผู้คนมากมายรอบตัวเขาพ่อของเขานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ร่างกายดูผอมลงกว่าครั้งสุดท้ายที่พวกเขาพบกันผมของเขากลายเป็นสีขาวมือสั่นเทาขณะจับสายประคำเมื่อพ่อเห็นจักริดเขาก็ลุกขึ้นช้าๆพี่จักพ่อเรียกเสียงแผ่วจักริดเดินเข้าไปใกล้ไม่มีคำพูดไม่มีอ้อมกอดนานๆพ่อของเขาเพียงแค่กอดจักริดกริดชั่วแล้วพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแม่รอหนูจนถึงที่สุดประโยคนั้นกระแทกเข้าใส่รุนแรงกว่าทุกสิ่งที่จักริดเคยเจอมาบนถนนจักริดก้มหน้าดวงตาแดงก่ำไม่ตอบเขาเดินเข้าไปในบ้านในห้องโถงกลางแม่ของเขานอนนิ่งใบหน้าของเธอดูสงบจักริดคุกเข่าลงข้างๆมือของเขาสั่นเทาเมื่อสัมผัสผ้าห่อศพแม่นั่นคือทั้งหมดที่ออกมาจากปากเขาเขาไม่ได้ร้องไห้เสียงดังน้ำตาไหล ลงมาทีและหยดเขามาสายเกินไปไม่กี่นาที ต่อมาโลงศพก็ถูกยกขึ้นถึงเวลาทำพิธีศพจักริดยืนอยู่แถวหน้าสุด พร้อมกับพ่อของเขาในฐานะทหารจักริดคุ้นเคยกับการยืนตัวตรงแต่ในเวลานั้นไหล่ของเขารู้สึกหนักอึ้งขณะที่การสวดมนต์ดำเนินไป ความทรงจำของจักริดก็ย้อนกลับไปถึงเช้าวันนั้นคำพูดของตำรวจเหล่านั้นปรากฏขึ้นอีกครั้ง ไม่ว่าแม่แกจะตายฉันไม่สนหรอกจักริดหลับตามือของเขากำแน่น ไม่ใช่ความแค้น ไม่ใช่ความโกรธแต่เป็นบาดแผลหลังจากพิธีศพเสร็จสิ้นจักริดนั่งอยู่คนเดียวหน้าบ้านเพื่อนบ้านบางคนเดินเข้ามาตบไหล่เขา แสดงความเสียใจเพื่อนบ้านคนหนึ่งพูดเบาๆ หนูเป็นเด็กดีนะแม่หนูภูมิใจเสมอจักริดพยักหน้าเขาไม่พูดอะไรมากคืนนั้นจักริดนั่งอยู่กับพ่อของเขาในห้องโถงกลางไฟสลัวสลัวบ้านรู้สึกเงียบสงบพ่อของเขาทำลายความเงียบทำไมหนูถึงขับมอเตอร์ไซค์ของคนอื่นมาจักริดเงียบไปครู่หนึ่งแล้วตอบเบาๆบนถนนมอเตอร์ไซค์ของผมถูกตำรวจยึดครับพ่อของเขาตกใจทำไมล่ะจักริดไม่ได้อธิบายยาวๆเขาเพียงแค่พูดว่าพวกเขาไม่ช่วย พวกเขาเรียกเงินพ่อของเขาถอนหายใจยาวช่างมันเถอะอย่าเพิ่งคิดมากตอนนี้เลย จักริดพยักหน้าเขารู้ว่าพ่อของเขาไม่อยากเพิ่มภาระคืนนั้นจักริดไม่ได้นอนเขานั่งอยู่ข้างพ่อฟังเสียงจิ้งหรีดนอกบ้านในหัวของเขามีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเขาจะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์เขาจะไม่ตะโกนเขาจะไม่กระทำการใดๆที่หุนหันพลันแล่นแต่สิ่งที่เขาเจอมาบนถนนนั้นไม่ควรถือเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เพื่อตัวเขาเองแต่เพื่อคนอื่นๆ ที่อาจอ่อนแอและไม่มีทางเลือกและโดยที่จักริดไม่รู้ตัวการตัดสินใจที่จะนิ่งเงียบในคืนนั้นจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับคนจำนวนมากเช้าที่บ้านหลังนั้นรู้สึกแตกต่างออกไปไม่มีเสียงแม่จากในครัวไม่มีกลิ่นหอมของอาหารเช้ามีแต่ความเงียบที่หลงเหลืออยู่หลังพิธีศพจักริดตื่นเร็วกว่าปกติเขานั่งอยู่บนระเบียงบ้านมองลานบ้านที่ยังคงเปียกชื้นด้วยน้ำค้างพ่อของเขายังไม่ออกจากห้องนับตั้งแต่เมื่อคืนพ่อของเขาดูจะเงียบกว่าปกติจักริดหายใจเข้าลึกๆวันนี้เขาต้องกลับหน่วยไม่ใช่เพราะภารกิจแต่เพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่อาจเก็บงำไว้คนเดียวได้ก่อนออกเดินทางจักริดร่ำลาพ่อของเขาพ่อของเขาเพียงพยักหน้าช้าๆระวังตัวด้วยนะลูกพ่อกล่าวสั้นๆจักริดพยักหน้าเขารู้ว่าพ่อของเขายังไม่อยากพูดอะไรมากการเดินทางกลับหน่วยดำเนินไปอย่างเงียบงันตลอดทางความคิดของจักริดจดจ่ออยู่กับเหตุการณ์ริมถนนเมื่อวานไม่ใช่เรื่องมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เรื่องเงินแต่เป็นเรื่องคำพูดประโยคที่ดูถูกการเสียชีวิตของแม่ของเขายังคงวงเวียนอยู่ในหัวเมื่อมาถึงหน่วยจักริดเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาสวมเครื่องแบบทหารเรืออย่างเรียบร้อยหมวกปีกเก่าๆและเสื้อผ้าชุดลำลองเมื่อวานถูกเก็บไว้อย่างเรียบร้อยในกระเป๋าเมื่อจักริดยืนอยู่หน้ากระจกเขามองตัวเองไม่ใช่ในฐานะทหารเรือที่ต้องการแสดงอำนาจแต่ในฐานะลูกชายที่รู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกต้องจักริดไม่ได้ไปพบผู้บังคับบัญชาทันทีเขาร่วมการเรียกแถวเช้าตามปกติท่าทีของเขายังคงมีระเบียบวินัยไม่มีใครรู้ว่า เขาเจออะไรมาเมื่อวานหลังจากเรียกแถวเสร็จจักริดก็เคาะประตูห้องผู้บังคับบัญชาเข้ามาเสียงหนักแน่นดังมาจากข้างในผู้บังคับบัญชามองจักริดทำไมหน้าตาดูเหนื่อยๆล่ะจักริดยืนตัวตรงขออนุญาตรายงานครับผู้บังคับบัญชาแม่ผมเสียเมื่อวานครับผู้บังคับบัญชานิ่งเงียบไปครู่หนึ่งใบหน้าของเขาดูอ่อนโยนลงเสียใจด้วยนะ ขอบคุณครับผู้บังคับบัญชาจักริดหายใจเข้าแล้วกล่าวต่อขออนุญาตรายงานเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับปฏิบัติการครับผู้บังคับบัญชาพยักหน้าเชิญจักริดเล่าทุกอย่างตั้งแต่ข่าวร้ายที่ร้านข้าวแกงมอเตอร์ไซค์ที่ยืมมาจนกระทั่งถูกตำรวจ3คนหยุดเขาไม่ได้เล่าเกินจริงไม่ได้ตัดทอนไม่ได้ด่าทอเขาเล่าความจริงตามที่มันเป็นรวมถึงประโยคที่ตำรวจพูดถึงแม่ของเขาห้องนั้นเงียบกริบผู้บังคับบัญชามองจักริดอยู่นานทีเดียว ทำไมคุณไม่บอกว่าคุณเป็นใครผมอยากได้รับการปฏิบัติเหมือนพลเมืองทั่วไปครับผู้บังคับบัญชาไม่ใช่ ในฐานะนายทหารผู้บังคับบัญชาพยักหน้าช้าๆเป็นการตัดสินใจที่ยากเขายืนขึ้นแล้วกล่าวว่า เรื่องนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ไม่ใช่ด้วยน้ำเสียงโกรธแต่ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นวันนั้นมีการทำรายงานอย่างเป็นทางการบันทึกเวลาและสถานที่รายละเอียดของตำรวจ3นายถูกเขียนลงไปไม่มีเสียงตะโกนไม่มีคำสั่ง ที่ใช้อารมณ์ทุกอย่างดำเนินไปตามขั้นตอนขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งของเมืองตำรวจ3นายที่หยุดจักริดเมื่อวานก็ใช้ชีวิตประจำวันตามปกติพวกเขาไม่รู้ว่าชายสวมเสื้อยืดเก่าๆคนนั้นเพิ่งก้าวเข้าไปในห้องที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของพวกเขาพวกเขายังไม่รู้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่คำพูดที่พวกเขาพูดออกไปจะไม่หายไปตามริมถนนเพราะครั้งนี้คนที่พวกเขาดูถูกไม่ใช่แค่ลูกชายที่กำลังโศกเศร้าแต่ยังรวมถึงความจริงเช้าวันนั้น ที่สถานีตำรวจที่ตำรวจ3นายนั้นประจำการอยู่บรรยากาศดำเนินไปตามปกติการเรียกแถวตอนเช้าเสร็จสิ้นรายงานประจำวันถูกอ่านและเจ้าหน้าที่แต่ละคนก็กลับไปปฏิบัติหน้าที่ของตนไม่มีอะไรดูแตกต่างออกไปตำรวจคนหนึ่งใน3คนที่หยุดจักริดเมื่อวานดูผ่อนคลายเขาล้อเล่นกับเพื่อนร่วมงานหัวเราะเล็กน้อยเป็นบางครั้งในหัวของเขาเหตุการณ์เมื่อวานเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยริมถนนสำหรับเขาแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่คนมาแล้วไปไม่มีอะไรต้องจดจำแต่ประมาณเกือบเที่ยงเจ้าหน้าที่ธุรการคนหนึ่งก็เข้ามาพร้อมกับกระดาษหนึ่งแผ่น นี่คือหมายเรียก เธอกล่าวสั้นๆตำรวจคนนั้นรับมาโดยไม่คิดมากเขากวาดสายตาอ่านคร่าวๆแล้วขมวดคิ้วหมายเรียกชี้แจงเขารำพึงไม่นานนักเพื่อนร่วมงานอีก2คนของเขาก็ได้รับจดหมายลักษณะเดียวกันใบหน้าของพวกเขาเริ่มเปลี่ยนไปไม่มีคำอธิบายยาวๆมีแต่คำสั่ง ให้ไปปรากฏตัวตามวันและเวลาที่กำหนดหนึ่งในนั้นพยายามหัวเราะคงเป็นแค่รายงานของคนบ้าๆบอๆแต่ในใจเขากลับมีความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มก่อตัวขึ้นในเวลาเดียวกันจักริดก็ใช้ชีวิตประจำวันในหน่วยด้วยท่าทีปกติเขาไม่ได้ติดตามความคืบหน้าของรายงานนั้นเขาไม่ได้สอบถามผลเขามุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติหน้าที่และดูแลพ่อของเขาจากระยะไกลทางโทรศัพท์บ่ายวันหนึ่งจักริดถูกเรียกกลับไปที่ห้องผู้บังคับบัญชารายงานของคุณได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วผู้บังคับบัญชากล่าวกระบวนการกำลังดำเนินไปจักริดพยักหน้าครับผู้บังคับบัญชาถ้ามีการเรียกชี้แจงเพิ่มเติมคุณพร้อมไหมพร้อมครับไม่มีความพึงพอใจปรากฏบนใบหน้าของจักริดไม่มีความรู้สึกว่าชนะมีเพียงความโล่งใจเล็กน้อยที่สิ่งที่เขาเจอมาไม่ได้จบลงด้วยเรื่องเปล่าประโยชน์หลายวันต่อมาการสอบสวนตำรวจทั้ง3นายก็เริ่มต้นขึ้นในตอนแรกพวกเขามาด้วยท่าทีผ่อนคลายพวกเขาตอบคำถามด้วยน้ำเสียงปกติแต่บรรยากาศก็เปลี่ยนไปเมื่อรายละเอียดต่างๆถูกนำมาเปรียบเทียบทั้งสถานที่เวลาการไม่มีปฏิบัติการอย่างเป็นทางการการเรียกรับเงินและสิ่งที่ทำให้ห้องนั้นเงียบกริบที่สุดคือเมื่อมีการกล่าวถึงประโยคเกี่ยวกับแม่ของจักริดเจ้าหน้าที่สอบสวนคนหนึ่งเงยหน้าขึ้นคุณแน่ใจนะว่าพูดคำพูดเหล่านี้ตำรวจคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่งครับบางทีผมแค่ล้อเล่น ไม่มีเสียงหัวเราะใดๆตอบรับคำตอบนั้นนอกห้องเพื่อนร่วมงานอีกสองคนเริ่มกระสับกระส่ายพวกเขาตระหนักถึงสิ่งหนึ่งที่สายเกินไปชายที่แต่งตัวมอมแมมคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาแต่สิ่งที่กดดันยิ่งกว่าคือความจริงที่ว่าสิ่งที่พวกเขาพูดออกไปนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามขณะเดียวกันจักริดกลับไปบ้านเกิด 2-3 วันเขาอยู่เป็นเพื่อนพ่อจัดการทำความสะอาดบ้านจัดเรียงของใช้ของแม่และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายบ่ายวันหนึ่งพ่อของเขากล่าวเบาๆแม่ต้องดีใจแน่ๆที่หนูกลับบ้านมาแบบนี้จักริดพยักหน้าเขาไม่ได้เล่าถึงกระบวนการที่กำลังดำเนินอยู่เขาไม่อยากให้พ่อของเขาต้องแบกรับภาระเพิ่มแต่เบื้องหลังความสงบเหล่านั้นล้อแห่งความยุติธรรมยังคงหมุนต่อไปช้าๆแต่ไม่หยุดและโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวตำรวจทั้งสามนายกำลังจะต้องเผชิญหน้าไม่ใช่ความโกรธของทหารเรือแต่เป็นผลกรรมจากคำพูดของพวกเขาเองวันต่อๆมาผ่านไปอย่างหนักหน่วงสำหรับตำรวจสามนายนั้นพวกเขาเริ่มสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนไม่มีเสียงหัวเราะเบาๆ ในที่ทำงานอีกแล้วสายตาของเพื่อนร่วมงานเปลี่ยนไปบางคนเลือกที่จะเงียบบางคนรักษาระยะห่างการสอบสวนเพิ่มเติมถูกดำเนินการคราวนี้ไม่ใช่แค่การชี้แจงเล็กน้อยพวกเขาถูกขอให้เล่าลำดับเหตุการณ์อย่างละเอียดทุกคำตอบถูกบันทึกทุกความแตกต่างถูกตรวจสอบหนึ่งในนั้นเริ่มดูวิตกกังวลมือของเขามักจะเหงื่อออกเขาหายใจเข้าลึกๆหลายครั้งก่อนที่จะตอบคำถามอีกคนพยายามที่จะนิ่งสงบแต่ใบหน้าของเขายากที่จะซ่อนความกดดันได้ในห้องสอบสวนนายตำรวจคนหนึ่งถามด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า ทำไมพวกคุณถึงเรียกรับเงินนอกขั้นตอนไม่มีคำตอบที่รวดเร็วไม่มีเสียงหัวเราะ ในที่สุดคนหนึ่งก็ตอบว่า มันเป็นเรื่องปกติในการทำงานครับคำพูดนั้น ทำให้ห้องเงียบกริบยิ่งขึ้นแล้วเรื่องคำพูดเกี่ยวกับแม่ของผู้เสียหายล่ะนายตำรวจคนนั้นถามอีกครั้งตำรวจคนที่พูดจาหยาบคายที่สุด ในวันนั้นก้มหน้าลงเขาเงียบอยู่นานแล้วพูดเบาๆว่าผมใช้อารมณ์ครับไม่มีคำแก้ตัวยาวๆไม่มีเหตุผลใดๆที่จะรับฟังได้ขณะเดียวกันจักริดก็กลับไปใช้ชีวิตประจำวันของเขาเขาฝึกซ้อมปฏิบัติหน้าที่และยังคงรักษาท่าทีที่ดีอยู่เพื่อนร่วมงานบางคนเริ่มได้ยินข่าวเรื่องรายงานของเขาแต่จักริดก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้บ่ายวันหนึ่งเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเข้ามาใกล้แล้วถามเบาๆว่าจริงเหรือที่เมื่อวานคุณโดนตำรวจจักริดพยักหน้าจริงครับทำไมคุณไม่บอกว่าคุณเป็นใครจักริดตอบสั้นๆว่าเพราะมันไม่สำคัญคำตอบนั้น ทำให้เพื่อนร่วมงานของเขานิ่งเงียบไปหลายวันต่อมาทางตำรวจก็ได้ทราบถึงตัวตนของจักริดอย่างเป็นทางการชื่อตำแหน่งหน่วยงานทุกอย่างปรากฏชัดเจนในเอกสารเมื่อข้อเท็จจริงนั้นไปถึงหูของตำรวจทั้งสามคนบรรยากาศก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหนึ่งในนั้นนั่งนิ่งงันเขาเป็นทหารเรืออีกคนกลืนน้ำลายไม่มีใครตอบไม่ใช่เพราะกลัวเครื่องแบบแต่เพราะพวกเขารู้ว่าพวกเขาได้ปฏิบัติต่อพลเมืองคนหนึ่งอย่างผิดวิธีและบังเอิญพลเมืองคนนั้นก็คือนายทหารของประเทศ แต่สิ่งที่กระแทกเข้าใส่รุนแรงที่สุดไม่ใช่ยศตำแหน่งของจักริดหากแต่เป็นความจริงที่ว่าพวกเขาได้ดูถูกแม่ที่เสียชีวิตต่อหน้าลูกชายของเธอคืนนั้นตำรวจคนหนึ่งกลับบ้านเร็วขึ้นเขานั่งเงียบๆในบ้านจ้องมองกำแพงคำพูดของเขาที่ริมถนนยังคงวงเวียนอยู่ในหัวเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกไม่สงบที่บ้านเกิดจักริดกลับไปนั่งอยู่บนระเบียงบ้านกับพ่อของเขาลมเย็นๆยามเย็นพัดเอื่อยๆไม่มีการพูดคุยเรื่องคดีไม่มีการพูดถึงการสอบสวนพ่อของเขาเพียงแค่พูดว่า หนูทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วลูกจักริดพยักหน้าเขาไม่ต้องการการแก้แค้นเขาเพียงต้องการให้ความจริงปรากฏและโดยไม่มีเสียงไม่มีคำขู่ไม่มีโอ้อวดตัวตนของจักริดได้เปิดประตูสู่บทที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไปการพิจารณาทางวินัยถูกกำหนดขึ้นโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้ามากนักไม่มีข่าวจากสื่อมวลชนไม่มีผู้คนพลุกพล่านมีเพียงห้องปิดโต๊ะยาวและใบหน้าที่จริงจังที่นั่งประจันหน้ากันตำรวจ3นายนั้นนั่งเรียงกันเครื่องแบบของพวกเขาสะอาดเรียบร้อยแต่ท่าทีของพวกเขาไม่มั่นใจเหมือนเดิมอีกแล้วสายตาก้มต่ำไม่มีใครกล้าจ้องตากันนานๆลำดับเหตุการณ์ถูกอ่านทบทวนอีกครั้งการหยุดรถโดยไม่มีปฏิบัติการอย่างเป็นทางการการเรียกรับเงินนอกขั้นตอนและคำพูดที่พูดกับจักริดเมื่อประโยคเกี่ยวกับแม่ของจักริด ถูกอ่านออกเสียงดังในห้องนั้นบรรยากาศก็เงียบกริบไม่มีใครแก้ต่างไม่มีใครโต้แย้งหนึ่งในกรรมการถามว่าคุณตระหนักถึงผลกระทบของคำพูดเหล่านั้นหรือไม่ตำรวจที่พูดจาหยาบคายที่สุดในเวลานั้นเงยหน้าขึ้นเสียงของเขาแผ่วเบาแตกต่าง จากน้ำเสียงหยาบคายที่ริมถนนอย่างมากผมพลั้งปากไปครับคำพูดนั้นหลุดออกมาอย่างง่ายดายโดยไม่มีพลังการพิจารณาไม่ได้ตัดสินใจทันทีทุกอย่างถูกบันทึกทุกอย่างถูกพิจารณาในอีกด้านหนึ่งจักริดถูกเรียกให้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเขามาพร้อมกับเครื่องแบบทหารเรือยืนตัวตรงและตอบคำถามทุกข้ออย่างสงบไม่มีน้ำเสียงแห่งความแค้นไม่มีข้อเรียกร้องเกินเหตุเมื่อถูกถามว่าเขาคาดหวังอะไรจากกระบวนการนี้จักริดตอบสั้นๆว่า ผมแค่อยากให้ไม่มีใครต้องถูกปฏิบัติแบบนั้นอีกคำตอบนั้นทำให้ห้องกลับมาเงียบกริบอีกครั้งหลายวันต่อมาคำตัดสินของการพิจารณาทางวินัยก็ถูกประกาศออกมาบทลงโทษถูกกำหนดผู้ที่พูดจาหยาบคายที่สุดถูกปลดจากตำแหน่งและถูกดำเนินคดีต่อไปอีก2คนได้รับบทลงโทษทางวินัยร้ายแรงและการย้ายหน่วยไม่มีเสียงปรบมือไม่มีเสียงเชียร์มีเพียงความเงียบที่แสดงถึงจุดจบของความโอหังบ่ายวันนั้นจักริดนั่งอยู่คนเดียวในหน่วยเขามองลานฝึกซ้อมความทรงจำของเขาย้อนกลับไปถึงวันที่เขายืนอยู่ข้างถนนด้วยเสื้อผ้าเก่าๆศีรษะก้มต่ำและแม่ของเขาถูกดูถูกความรู้สึกในอกของเขาตอนนี้แตกต่างออกไปไม่ใช่ความพึงพอใจไม่ใช่ความภาคภูมิใจแต่เป็นความโล่งใจที่บ้านพ่อของเขาได้รับข่าวจากจักริดอย่างสั้นๆพ่อของเขาเพียงกล่าวว่าตอนนี้แม่คงจะสงบแล้วจักริดพยักหน้าช้าๆแต่เรื่องราวยังไม่จบลงอย่างแท้จริงเพราะสำหรับตำรวจคนหนึ่งการตัดสินของศาลไม่ใช่จุดจบหากแต่เป็นจุดเริ่มต้นของความสำนึกผิดที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นและสำหรับจักริดยังมีสิ่งหนึ่งที่เขายังไม่ได้ทำเวลาผ่านไปช้าๆหลังจากที่การพิจารณาทางวินัยเสร็จสิ้นไม่มีงานฉลองไม่มีประกาศใหญ่โตทุกอย่างกลับสู่กิจวัตรประจำวันของแต่ละคนราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สำหรับจักริด ยังมีสิ่งหนึ่ง ที่ยังไม่สมบูรณ์ในใจเขาบ่ายวันหนึ่งขณะที่เขากลับไปบ้านเกิดเพื่ออยู่เป็นเพื่อนพ่อจักริดแวะที่ร้านข้าวแกงแห่งเดิมที่ที่เขาเคยได้รับข่าวร้ายร้านนั้นยังคงเหมือนเดิมโต๊ะไม้เก่าๆม้านั่งยาวๆกลิ่นหอมของข้าวแกงที่อบอุ่นเจ้าของร้านตกใจ ที่เห็นจักริดมาในชุดเครื่องแบบทหารเรือที่เรียบร้อย หนูกลับมาแล้วเหรอเขาถามจักริดพยักหน้า ขอบคุณอีกครั้งครับลุงสำหรับมอเตอร์ไซค์และหมวกของลุงเจ้าของร้านยิ้มเก้อเก้อลุงไม่คิดเลยครับน้องชายวันนั้นน่ะจักริดตอบเบาๆลุงช่วยผมในเวลาที่ผมต้องการมากที่สุดไม่มีคำพูดเพิ่มเติมจากร้านนั้นจักริดเดินคนเดียวไปตามถนนเล็กๆโดยไม่คาดคิดที่สี่แยกแห่งหนึ่งเขาเห็นใครบางคนที่มีใบหน้าคุ้นเคยหนึ่งในตำรวจที่เคยหยุดเขาตอนนี้เขาไม่ได้สวมเครื่องแบบเสื้อผ้าของเขาเรียบง่ายใบหน้าดูซูบผอมลงตำรวจคนนั้นหยุดดวงตาของเขาประสานกับดวงตาของจักริดเงียบในที่สุดตำรวจคนนั้นก็ก้มหน้าลงก่อน ผมขอโทษครับคำพูดนั้นออกมาเบาๆแทบจะไม่ได้ยินจักริดยืนนิ่งเขาไม่ตอบกลับอย่างรวดเร็วผมผิดไปแล้วตำรวจคนนั้นกล่าวต่อไม่ใช่เพราะคุณเป็นทหารเรือแต่เพราะตอนนั้นผมไม่ใช่คนประโยคนั้นหนักอึ้งกว่าการลงโทษใดๆจักริดพยักหน้าช้าๆผมไม่ได้มาเพื่อเรียกร้องอะไรตำรวจคนนั้นกลืนน้ำลายคุณแม่ของคุณผมไม่สมควรพูดแบบนั้นเลยจักริดหายใจเข้าใบหน้าของแม่ปรากฏขึ้นในใจเขาผมให้อภัยแล้วจักริดกล่าวในที่สุดแต่จำไว้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่คุณเจอจะอดทนได้เหมือนผม ตำรวจคนนั้นพยักหน้าดวงตาของเขาคลอไปด้วยน้ำตาพวกเขาแยกจากกันโดยไม่จับมือกันโดยไม่มีคำพูดใดๆคืนนั้นจักริดนั่งอยู่ที่หลุมศพของแม่เขาโปรยดอกไม้ช้าๆไม่มีคำพูดใดๆมีแต่ความเงียบในใจของจักริดเขารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาได้จบลงแล้วไม่ใช่เพราะเขาชนะแต่เพราะเขาเลือกที่จะหยุด ในจุดที่ถูกต้องและในระยะไกลไฟหมู่บ้านก็สว่างขึ้นทีละดวงหลายเดือนผ่านไปนับตั้งแต่เหตุการณ์นั้นชื่อของจักริดไม่เคยปรากฏในข่าวไม่มีคำชมเชยไม่มีเลื่อนตำแหน่งพิเศษแต่ภายในหน่วยงานสิ่งที่เขาทำได้ทิ้งร่องรอยไว้ที่หน่วยจักริดกลับไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติการฝึกซ้อมการประเมินผลและความรับผิดชอบ ในฐานะนายทหารยังคงดำเนินไปโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงในท่าทีแต่ตอนนี้ผู้คนมองเขาแตกต่างออกไปไม่ใช่เพราะยศของเขาแต่เป็นเพราะวิธีที่เขาประพฤติตนวันหนึ่งในการประชุมภายในเกี่ยวกับการปฏิบัติงานและแนวทางการเข้าถึงประชาชนชื่อของจักริดถูกกล่าวถึงไม่ใช่ในฐานะผู้เสียหายไม่ใช่ในฐานะผู้ร้องเรียนแต่เป็นตัวอย่างว่าทหารควรประพฤติตนอย่างไรเมื่อถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมโดยไม่มีอารมณ์ที่เกินเลยโดยไม่ใช้อำนาจในทางที่ผิดและโดยไม่ลืมคุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่บ้านเกิดชีวิตดำเนินไปอย่างช้าๆพ่อของจักริดเริ่มคุ้นเคยกับยามเช้าที่ไม่มีภรรยาจักริดมักจะกลับบ้านเมื่อมีเวลาว่างพวกเขาช่วยกันทำความสะอาดสวนเล็กๆหลังบ้านซ่อมแซมรั้วและบางครั้งก็นั่งเงียบๆบนระเบียงในตอนเย็นบ่ายวันหนึ่งพ่อของเขากล่าวว่าแม่หนูกลัวว่าหนูจะเป็นคนแข็งกระด้างจักริดหันกลับไปมองพ่อของเขายิ้มเล็กน้อยแต่หนูได้พิสูจน์แล้วว่าหนูยังคงเป็นคนดีจักริดไม่ตอบเขามองท้องฟ้าที่เริ่มเป็นสีแดงอีกฟากหนึ่งตำรวจคนหนึ่งที่ได้รับบทลงโทษอย่างหนักใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงียบๆเขาถูกย้ายไปประจำในพื้นที่ห่างไกลไม่มีตำแหน่งอีกต่อไปไม่มีความภาคภูมิใจเกินเหตุแต่สิ่งที่เหลืออยู่ในใจของเขาไม่ใช่การลงโทษหากแต่เป็นการพบกันสั้นๆที่สี่แยกหมู่บ้านผมให้อภัยแล้วแต่จำไว้ว่าประโยคนั้นยังคงวงเวียนอยู่ในหัวเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะความตระหนัก และการเปลี่ยนแปลงนั้นและคือผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดของเหตุการณ์ทั้งหมด ขณะที่จักริดกลับไปยืนอยู่หน้าหลุมศพของแม่ในคืนหนึ่งเขาสวมเสื้อผ้าพลเรือนเรียบง่ายเขานั่งลงโปรยดอกไม้แล้วกล่าวเบาๆว่าแม่ครับผมกลับมาแล้วในแบบที่แม่สอนลมยามค่ำคืนพัดเอื่อยๆใบไม้ร่วงหล่นไม่มีคำตอบ แต่ใจของจักริดรู้สึกเบาลงเขารู้ว่าเรื่องราวนี้ใกล้จะจบลงแล้วเช้าวันนั้นดวงอาทิตย์ขึ้นช้าๆเหนือหมู่บ้านเล็กๆที่จักริดเติบโตอากาศยังคงเย็นสบาย ถนนในหมู่บ้านยังคงเงียบสงบจักริดเดินช้าๆไปยังหลุมศพของแม่เขาสวมเครื่องแบบราชการเต็มยศสะอาดเรียบร้อยไม่ใช่เพื่ออวดไม่ใช่เพื่อแสดงว่า เขาเป็นใครเขาเพียงแค่อยากมา ในฐานะลูกชายในแบบที่เขาเข้าใจที่สุดที่หน้าหลุมศพนั้นจักริดยืนอยู่นานมือของเขาโปรยดอกไม้ทีละดอกเขาก้มหน้าสวดมนต์ด้วยเสียงเบาๆไม่มีน้ำตาไหลออกมาไม่ใช่เพราะความโศกเศร้าหายไปแต่เพราะเขาได้ยอมรับแล้วในความเงียบของเขาจักริดหวนนึกถึงการเดินทางในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เช้าที่ร้านข้าวแกงตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ที่ยืมมาตั้งแต่หมวกปีกเก่าๆจนถึงการดูถูกที่ไม่ควรถูกพูดกับใครทั้งหมดนั้นไม่ได้ทำให้เขาแข็งกระด้างไม่ได้ทำให้เขาผูกใจเจ็บแต่กลับทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นก่อนกลับหน่วยจักริดแวะที่ร้านข้าวแกงนั้นอีกครั้งเจ้าของร้านยิ้มเมื่อเห็นจักริดมาตอนนี้หนูดูสงบแล้วนะ เขากล่าวจักริดตอบง่ายๆว่าเพราะผมกลับมาแล้วอย่างสมบูรณ์เขาคืนมอเตอร์ไซค์ในสภาพดีมอบเงินค่าน้ำมันเกินไปและกล่าวขอบคุณโดยไม่เกินเลยเจ้าของร้านเพียงพยักหน้าดวงตาของเขาคลอไปด้วยน้ำตาที่หน่วยจักริดกลับมาใช้ชีวิต ในฐานะทหารตามปกติไม่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไม่มีการมอบรางวัลพิเศษแต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือวิธีที่เขามองหน้าที่ของตนวันหนึ่งจักริดนำการเรียกแถวเล็กๆเขาไม่ได้เทศนายาวๆเขาเพียงแค่กล่าวว่าเครื่องแบบนี้ไม่ใช่เหตุผลที่จะดูถูกใครตรงกันข้ามหน้าที่ของเราคือการปกป้องแม้ในยามที่เราเหนื่อยล้าหรือใช้อารมณ์ คำพูดเหล่านั้นเรียบง่ายแต่ฝังใจอีกฟากหนึ่งตำรวจคนหนึ่งที่เคยดูถูกจักริดตอนนี้ใช้ชีวิตแตกต่างออกไปเขาไม่ได้พยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนตัวเองอีกต่อไป เขาทำงานอย่างระมัดระวังมากขึ้น ทุกครั้งที่เขาหยุดพลเมืองเขาจะนึกถึงใบหน้าซีเซียวริมถนนนั้นและประโยคหนึ่งที่เขาไม่มีวันย้อนกลับไปแก้ไขได้และนั่นคือบทเรียนที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่อยู่เหนือยศตำแหน่งไม่ใช่อยู่เบื้องหลังเครื่องแบบแต่อยู่ในใจของมนุษย์ในฉากสุดท้ายจักริดนั่งอยู่บนระเบียงบ้านกับพ่อของเขายามพลบค่ำค่อยๆคล้อยลงมาไม่มีบทสนทนายาวๆพ่อของเขาเพียงแค่ตบไหล่จักริดเบาๆแม่หนูต้องภูมิใจแน่ๆจักริดมองท้องฟ้าแล้วพยักหน้าเรื่องราวนี้ไม่ได้จบลงด้วยเสียงตะโกนไม่ได้จบลงด้วยความรุนแรงไม่ได้จบลงด้วยการแก้แค้นมันจบลงด้วยสิ่งหนึ่งที่มักถูกลืมเลือนไปคือความเห็นอกเห็นใจเพราะแท้จริงแล้วสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเข้มแข็งอย่างแท้จริงไม่ใช่เครื่องแบบที่เขาสวมใส่หากแต่เป็นวิธีที่เขายังคงความเป็นมนุษย์ไว้ ในขณะที่คนอื่นสูญเสียจิตสำนึกไปสวัสดีครับ